ยี่สิบเจ็ดประเทศ
ค่ะ
คือระบบเปิดนี่บัญชีรายชื่อเปิดนี่ Open List นี่ เขาจะไม่มีเขตเลือกตั้งนะครับ
อืม
ไม่มีเลย
ค่ะ
นะครับเขาจะมีเฉพาะบัญชีรายชื่อ
อืม
แล้วก็ให้พี่น้องกาลำดับคนที่จะได้เป็นสส
ค่ะ อืม
ระบบเปิดนี้จะมีไม่มีสสเขต
อืม
ยี่สิบเจ็ดประเทศนะครับเลือกระบบเปิดไม่มีสสเขต
ค่ะ
มีเฉพาะบัญชีรายชื่อแบบเปิด
อืม
แบบ Open List
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาของประเทศไทยขณะนี้ออกแบบการเลือกตั้งหนึ่ง คือผสมผสานระหว่างสสเขต
ค่ะ
สสบัญชีรายชื่อ
อา
คราวนี้วงเล็บ
แบบ Open
ระบบเปิด Open List
ค่ะ
มันก็เป็นปัญหาว่า ประเทศไทยนี่นอกจากให้เลือกเขตแล้วนี่
ค่ะ
เขตเล็กแล้วนี่
ค่ะ
ก็จะมากำหนดให้เลือกสสเขตใหญ่อีก
อืม
นะครับ Open List คือการเลือกสสเขตใหญ่อีก
ค่ะ
มันเป็นระบบซ้ำซ้อน
อื
ระหว่างเขตเล็กกับเขตใหญ่ขึ้นมา
ม ซึ่งในโลกก็ไม่มีที่ไหนเขาทำกัน
ครับมันก็เป็นปัญหาว่าประเทศไทยจะเอาระบบอะไรกันแน่
อืม
ถ้าระบบผสมมีเขต มีปาร์ตี้ลิสต์แบบปิดส่วนใหญ่เขาเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
สามสิบห้าประเทศ
จะเป็นของคู่กัน อย่างที่ไทยก็เคย
คู่กัน
เคย ใครใช้มาแล้วก่อนหน้านี้
ครับที่ของไทยย่อยไปอีก มีสสเขตแล้วก็เลือกพรรค
ค่ะ อา
เสร็จแล้วก็เลือก Open List
ค่ะ
เอาคะแนนพรรคมากำหนดสสเขตกับ ปาร์ตี้ลิสต์ Open List ด้วยนะ
อา ค่ะ
มันซับซ้อนมากจะเกิดความยุ่งยากมาก
อืม
นะครับซึ่งก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์มันยุ่งยากมาก คือมันอาจจะดี
อืม
ในแง่อธิบายว่า Open List นี่ มันให้โอกาสกับประชาชนเป็นคนจัดลำดับสสได้
ค่ะ
ตัดสิทธิ์พรรคตัดสิทธิ์หัวหน้าพรรค
อืม
ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคเหมือนเดิม
อืม
แต่ว่ามันมาซ้ำซ้อนกับระบบเขตเลือกตั้ง
ค่ะ
ก็เหมือนกับสเลือกสสเขตเล็กกับเขตใหญ่
อืม
มันก็เป็นปัญหาว่า ทำไปเพื่ออะไร นะครับ
ค่ะ
ถามว่าอำนาจของประชาชนอย่างแท้จริงก็คือ อำนาจในการเลือกสส
อืม
นะครับ ทั้งระบบปาร์ตี้ลิสต์ระบบเขต ประการที่สองนี่ไม่อยากจะให้ประชาชนสับสนวุ่นวาย
อืม
มันย่อยมาก
ค่ะ
นะครับเป็นปัญหามาก
อืม
จริงๆการเลือกตั้งนี่นิยมทั่วโลกก็คือทำแบบการเลือกตั้งแบบง่ายๆเข้าใจง่ายปฏิบัติง่าย
อืม อืม
มากกว่า
ค่ะ
อย่างรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ นี่ก็ถือว่าเป็นระบบที่ง่ายเข้าใจ คือสสเขต
อืม
ก็เลือกสสปาร์ตี้ลิสต์ก็คิดคำนวณกันง่ายๆครับที่ผ่านมาง่ายนะครับเข้าใจประชาชนก็มีความเคยชินคุ้นชินกับเรื่องอย่างนี้
ก็เลือกพรรคไป ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่ทำขณะนี้นี่
อืม
ผมเข้าใจว่าคณะกรรมาธิการนี่ ต้องการที่จะทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอ
อืม
พรรคการเมืองหรือสถาบันการเมืองตามหลักระบอบประชาธิปไตยนี่ถือว่าเป็นสถาบันการเมืองที่สำคัญมาก
ค่ะ
ของประชาชน
อืม
มียี่สิบพรรคก็ถือว่าเป็นสถาบันของประชาชนยี่สิบกลุ่ม
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มผลประโยชน์
อืม
แต่อีมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ต้องการลงเลือกตั้ง ก็เป็นกลุ่มผลประโยชน์มาจากการแต่งตั้ง
อือฮึ
กลุ่มนี้กำลังเป็นคนออกแบบรัฐธรรมนูญ คือออกแบบไปออกแบบมาตัวเองไม่ต้องไปเลือกตั้งครับ
ค่ะ
เป็นทุกคณะ
อ๋อ
ทั้งสวสองร้อยคน
เออ
สมัชชาคุณธรรมสมัชชาพลเมือง
สภา อ่า สภาขับเคลื่อน
แล้วก็ หมดเลยกกตศาลรัฐธรรมนูญกสมอะไร มีหมดรอเรียบร้อยแล้วองค์กรอิสระต่างๆเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ขณะนี้สสสนช กับสปชเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่ามีตำแหน่งทุกคนนะ คอยดูนะครับล้นด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการออกแบบวิธีการเลือกตั้งเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ เสถียรภาพรัฐบาล ถ้าเป็นการออกแบบอย่างนี้ทำให้การเมืองพรรคการเมืองอ่อนแอ
อืม
เพราะว่า Open List นี่จะทำให้ ให้สสในพรรคแข่งกัน
อืม
ทะเลาะกัน
ค่ะ
แค่สสสองร้อยห้าสิบคนคนก็แย่งกันลงเกือบตายแล้วนี่
อา
ก่อนหน้านี้ก็มีสสทั้งหมด ห้าร้อย
อืม
สสเขตสามร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ค่ะ
นะครับปฏิริษีหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า
ก็หายไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ
อืม
เขต ก็แย่งกันลงเสร็จแล้วก็มาแย่งแข่งกันเรื่องปฏิริษี Open List อีก
จัดอันดับอีก
นะครับพรรคก็จะไม่มีเสถียรภาพ และที่สำคัญก็ทำให้การแข่งขันกันนะครับในเชิงนโยบายมันน้อยลง ประเทศไทยประสบปัญหาก็คือรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ
อืม
เป็นรัฐบาลผสม
ค่ะ
ตั้งแต่ปีสี่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกมา
อืม
จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
ค่ะ
เป็นรัฐบาลผสม แตกกันล้มกันตลอดพอมาออกแบบให้เป็นรัฐบาลที่เป็นเสถียรภาพคือมีเขตเลือกตั้งมีปฏิริษีนี่
อืม ค่ะ
รัฐบาล พรรคการเมืองสร้างนโยบายนโยบายพรรคการเมืองเป็นนโยบายของรัฐบาลเป็นครั้งแรก คือในสมัยนายกทักษิณ พรรคไทยรักไทย เป็นพรรคการเมืองที่เอานโยบายของพรรค มาเป็นนโยบายของรัฐบาลสมบูรณ์เป็นครั้งแรกของสังคมไทย
อืม
ก่อนหน้านี้พรรคประชาธิปัตย์ ก็มีนโยบายเลือกตั้งผู้ว่า
ค่ะ
พรรคความหวังใหม่ก็เลือกตั้งผู้ว่า พลังธรรมก็เลือกตั้งผู้ว่าทุกพรรคเลือกตั้งผู้ว่าหมด พอมาเป็นรัฐบาลผสมครับ ไม่ได้ผู้ว่าครับเลือกตั้งอบต.
นี่นี่คือเป็นปัญหาใหญ่ในเรื่องของ
อืม
นโยบายนะครับ
ค่ะ
ถ้าทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็งจะทำให้พรรคการเมืองเขาพัฒนานโยบาย
อื
พัฒนาบุคลากรพัฒนาสถาบันทางการเมือง
ม ค่ะ อืม
แข่งกันหาสมาชิกเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
นี่นี่คือ Open List นะครับซึ่งซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะ
ค่ะ อืม
ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าไปศึกษาละเอียดแล้วเป็นปัญหามาก
อืม
ในเรื่องความสับสนวุ่นวายในเรื่องของความซับซ้อนและที่สำคัญเป็นการเลือกตั้งซ้ำซ้อนกับเขตเลือกตั้ง
ค่ะ อื
นะครับทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอครับ
ม ค่ะ ยิ่งทางด้านของทัศนะของอาจารย์พัฒนาเรือนใจดีนี่นะคะ ก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่มีการผลักดันในเชิงของการนำเครื่องลงคะแนนแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาใช้เลย ฉะนั้นเองเนี่ยการนับคะแนนมันก็จะทำได้ยากด้วย รวมไปถึงหากเกิดกรณีที่คะแนนเท่ากันเนี่ยแล้วจะทำยังไง การปัดเศษการคำนวณเนี่ยค่ะอย่างเป็นธรรมเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันเนี่ยทั้งที่บัญชีรายชื่อในพรรคและต่างพรรคจะทำกันยังไง การประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานเข้าไปอีกด้วย ซึ่งพอดูแล้วเนี่ยผลเสียมักจะมากกว่าผลดีเนี่ยนะคะ ทีนี้สอบถามในมองของคุณธนาวุฒิเนี่ยค่ะก็คือได้พอจะเห็นว่าเจตนาของเขาเนี่ยกับการร่างรัฐธรรมนูญมาตรานี้ก็คือเป็นความตั้งใจที่จะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยมีความเข้มแข็งน้อยลง แต่คิดว่าเขาเดินมาถูกทางแล้วหรือเปล่าคะ
คือประเทศไทยเนี่ยมันก็แปลกนะ ชอบเอาประชาชนมาเป็นหนูทดลองยา
อืม
คือจริงๆแล้วสิ่งที่มันไม่เคยทำก็คิดจะทำกันนะฮะคือในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่เราใช้กันมาแล้วเนี่ยที่เราเห็นว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่งเนี่ยนะเราก็เห็นกันอยู่แล้วแล้วก็ใช้ดีมาตลอดพรรคการเมืองเข้มแข็งแต่นั่นแหละครับฝ่ายที่เขาพ่ายแพ้ต่อการเลือกตั้งเนี่ยกลับกลายเป็นผู้ที่สูญเสียอำนาจ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนกับมีการค้าเสรีคือทุนทุนเสรีเข้ามาประมูลกันอะไรต่างๆนานากลุ่มทุนเก่าๆในประเทศไทยเนี่ยก็เกิดความอิจฉาว่าตัวเองเนี่ยมีอาจจะมีกำไรน้อยลงบ้างอะไรแบบประมาณนั้นจึงไม่ชอบใจก็คิดค้นหาวิธีต่างๆนะแล้วก็วันนี้มาคิดค้นหาวิธีกันว่า
อืม ค่ะ
พรรคการเมืองเข้มแข็งก็เคยเป็นมาแล้วประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยมันอาจจะเสียหายกับกระบวนการหลายๆกระบวนการในประเทศไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องสูญเสียอำนาจไป
ค่ะ
กลุ่มเก่าๆเดิมๆนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรล่ะ จะให้การเมืองอ่อนแอก็เนี่ยคิดค้นหาวิธีการต่างๆกันมา
อืม
อันนี้ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่า
ค่ะ
คือถ้าเกิดตราบใดนี่นะผมก็ไม่ได้ต้องการว่าให้พรรคมาบังคับเรานะแต่ว่าในหลักการทางการเมืองแล้วเนี่ยคือพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค
อืม ค่ะ
อย่างที่เราเห็นกันมาแล้วเนี่ยฮะพรรคก็เลือกกันมา
อืม
ใครที่พอมีความสามารถได้ด็อกเตอร์คนนั้นนักวิชาการคนนี้นะนักกฎหมายคนนั้น
ค่ะ
เก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็มาแต่คนเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่ได้มารู้จักกันด้วยแต่พรรคเห็นแล้วว่าคนนี้ทำงานเก่งอยู่ในกระทรวงนั้นอยู่ในกระทรวงนี้ก็ดึงมาทำงานเพื่อคิดวิธีพัฒนาประเทศเขาคิดกันอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
open list แล้วเนี่ย คือใครก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดส่งลงไปเนี่ยคณะกรรมการบริหารพรรคกี่คนเนี่ยประชาชนเขาไม่เคยเห็นประชาชนก็ก็ไม่เคยรู้จัก
อืม
ประชาชนแล้วทีนี้พรรคจะส่งใครล่ะมันก็ต้องไปหานักการเมืองท้องถิ่นนั่นแหละ
อืม
ภายในจากจังหวัดนั้นแหละแต่ว่าการเลือก Open List ที่เขาออกแบบมาคราวนี้ก็บอกจะเลือกเป็นกลุ่มจังหวัดใช่ไหมฮะภาคเหนืออาจจะเป็นภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่าง
อืม
อีสานเหนืออีสานล่างกี่จังหวัดก็ว่ากันไป
ค่ะ
แล้วก็มันพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็ออกมาค้านนะ
อืม
ในกรณีแบบนี้เขาบอกว่าอ้าวถ้าคนสมมติ
ค่ะ
คนอยู่พัทลุงเป็นจังหวัดเล็ก
อืม
อีกคนอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดใหญ่ไอ้คนที่มันจะลงเลือกให้กับ Open List ที่ว่าเนี่ยจะกาคะแนนให้ก็ต้องไปกาคนนครศรีธรรมราชก็ต้องได้มากกว่าอยู่ดี
อืม
อันนี้มันก็อาจจะเกิดความเหลื่อมล้ำในการ
ค่ะ
ในในในการหาเสียงเรื่องความเป็นธรรมของแต่แต่แต่ละจังหวัดก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ผมเนี่ยจะกี่ลิตรก็ได้นะ <laughs> จะเลือกกี่ลิตรก็ได้อย่างที่พูดพูดไปแล้วเมื่อวาน
จะ open หรือจะ close ก็ได้
จะ close open list หรือจะหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรแต่ผมไม่ได้อีรังคังขอบหรอกแต่อย่างที่ผมวิตกกังวลเนี่ยวิตกกังวลว่าไอ้เลือกเข้าไปแล้วมันไปอยู่ภายใต้กลกลไกของอำนาจเหนือนอกระบบหรือเปล่าเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้การลากตั้งมาเป็นองค์กรนั้นองค์กรนี้ภายใต้รัฐธรรมนูญมากมายเนี่ยฮะ
อืม
ใครล่ะครับ ที่จะมีความเข้มแข็งตรงนั้นนะนะฮะจะ open list หรือจะปิดจะ
อืม
close list หรือว่าจะอะไร list ก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
ผมก็ยังยังไม่วิตกกังวลหรอกครับว่าจะเลือกอย่างไรเนี่ยแต่ทำอย่างไรให้การเมืองเข้มแข็ง
ค่ะ
วันนี้เนี่ยคณะร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้เนี่ยเขาต้องการให้ การเมืองอ่อนแอนะอย่างที่เราเห็นนะฮะจะเลือกแบบไหนเนี่ยคือไม่ต้องการให้พรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดเนี่ยได้เสียงมาเป็นเด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดชนะขาดลอยเป็นต้นเหมือนกับพรรคเพื่อไทย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือคือผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดแบบไหนเขาคิดอย่างไรอ่ะ
อืม
คือถ้าได้พรรคการเมืองเข้มแข็งเนี่ยมันก็เอาเอานโยบาย นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนและทำนโยบายนั้นให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นประโยชน์แก่ประชาชนได้แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเห็นว่าอ๋อถ้าเกิดกับพรรคการเมืองเข้มแข็งเนี่ย
อืม
อาจจะทำเอานโยบายต่างๆทำความเสียหายได้ก็
ค่ะ
นั่นก็เป็นการคิดของอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาต้องการไม่ต้องการให้ประชาชนมีประโยชน์หรืออย่างไรเราก็ไม่แน่ใจได้
อืม
นะนี่นี่เป็นเป็นประเด็นสำคัญ
คือ
ค่ะ
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยผลการวิจัยการศึกษาของนักวิชาการไม่ว่าจะเป็นสถาบันปกเกล้า จุฬาลงกรณ์ธรรมศาสตร์หลายมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทย ก็ศึกษามาด้านรัฐศาสตร์เขาบอกว่า
ค่ะ
ระบบการเลือกตั้งไทยเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลย
อืม
อืม
ถามว่ามันมีปัญหาไหม
ค่ะ
กลับไม่มีปัญหาน้อยมาก
อ๋อ
ก็ไม่ทราบว่าคณะกรรมาธิการทำไมต้องออกแบบ ไอ้ที่มีไม่มีปัญหาเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
สองเนี่ยการซื้อเสียงเนี่ย
อืม
ในระบบเลือกตั้งไทยเนี่ยมันแนวโน้มลดลงอย่างมาก ประมาณสักไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยคนซื้อเสียงไปจะได้ผลแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผลงานวิจัยของ
จันปริญญาปริญญา
ดรปริญญาเทวา
อืม
นฤมิต
นฤมิตกุลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็มีผลงานวิชาการหลายสถาบัน
อืม
ก็ออกมาใกล้เคียงกัน
ค่ะ
คือประชาชนนี่ มีแนวโน้มที่จะ ไม่สามารถซื้อเสียงได้
อืม
ลดลงไปเรื่อยนะครับประการที่สองเขามีการวิจัยว่าการใช้เงินซื้อเสียงนี่นะครับของพรรคการเมืองเนี่ย
ค่ะ
มีแนวโน้มลดลงตามลำดับ
อืม
นะครับลดลงมากตามลำดับทุกพรรคครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยประชาธิปัตย์ที่แข่งกันเนี่ยแหละพรรคต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ นี่คือคือสัญญาณที่มันเป็นบวกกับเรื่องการเลือกตั้งระบบเลือกตั้งแสดงว่าระบบการเลือกตั้งของ
อืม
ของไทยตั้งแต่ปีสี่สี่เป็นต้นมานี่
ค่ะ
กับวิธีการเลือกตั้งมันมันพัฒนา
อืม
ทั้งวิธีการเลือกตั้งระบบเลือกตั้งออกแบบเลือกตั้งและผู้เลือกตั้งผู้ใช้สิทธิ์ ไม่ได้เป็นปัญหาเลย
อืม
แต่ว่าคณะกรรมาธิการกลับมาสรุปเป็นปัญหา
ค่ะ
แล้วก็หาทางออกแบบเป็นอย่างอื่น
อืม
นะครับ โดยอ้างว่าเพิ่มอำนาจประชาชน
อืม
ข้อหนึ่งที่คณะคณะกรรมาธิการอธิบายว่าการออกแบบเช่นนี้นี่ เพื่อจะไม่ให้พรรคการเมืองชนะใดพรรคหนึ่งชนะเด็ดขาด
อื
มีเสียงข้างมากในสภา
ม
กลัวเป็นเผด็จการรัฐสภาไม่เคยมีในโลกเผด็จการรัฐสภา มีแต่เผด็จการทหารเราเรียนมาเผด็จการคอมมิวนิสต์เผด็จการฟาสซิสต์
ค่ะ
เผด็จการรัฐสภาไม่เคยมี
อืมก็เป็นวาทะ
เป็นการสร้างวาทกรรมขึ้นมา
ค่ะ
วาทะเป็นของเขากรรมเป็นของคุณ
<laughs>
นะครับนี่นี่มัน
เออ
มันก็เป็นปัญหาใหญ่ว่ากรรมาธิการเนี่ยก็คือมีเจตจำนงต้องการที่จะให้เกิดรัฐบาลผสม
ค่ะ
หลายๆพรรค
อืม
ซึ่งรัฐบาลผสมเนี่ยจะมีปัญหามากก็คือประสิทธิภาพในการบริหารครับ
อืม
เรื่องนโยบายเรื่องต่างๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาออกแบบวิธีการเลือกตั้ง ระบบเลือกตั้งแบบซับซ้อน
ค่ะ
ยุ่งยาก แม้แต่นักวิชาการสสงงงงไปหมด
ค่ะ
นะครับ
อืม
ที่จริงการเลือกตั้งเนี่ยมันที่ผ่านมาเป็นการเลือกตั้งแบบง่าย คำนวณแบบง่ายประชาชนเข้าใจแล้ว
อืม
อะไรที่ประชาชนเข้าใจประชาชนคุ้นชินเนี่ย เราก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ให้เป็นเหมือนเดิม
อืม
ที่จริงระบบเลือกตั้งไม่น่าจะมีปัญหานะ
ค่ะ
ไม่มีคณะใดศึกษามีปัญหาไม่มีนะ
อืม น่าจะเป็นที่ตัวบุคคลมากกว่า
คือ คือการเลือกตั้ง
ไม่มีปัญหาเลยทีนี้การซื้อเสียงไม่มีปัญหา
แบบผสม การเลือกตั้งแบบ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 ที่ผสมที่ผ่านผ่านมามันมันก็ดีอยู่แล้วนะเราเราเห็นนะมันดีมีปาร์ตี้ลิสต์มีอะไรแบบผสมกันอย่างนี้
ค่ะ แบบเขต
แต่ถ้าเอา open list มาเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ยุ่งยากแล้วก็อย่างที่อาจารย์นักวิทยาการมาวิจารณ์กันอย่างที่น้องชุติมา
อืมเรื่องการปฏิบัติ
การปฏิบัติการนับคะแนนเสียงการอะไรสารพัดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากต่อพี่น้องประชาชนแต่ว่าผมย้ำที่อาจารย์นิ
นับคะแนน ค่ะ